กาแฟดื่มอย่างไรให้ได้ประโยชน์ คอกาแฟมารวมกันตรงนี้ค่ะ มีวิธีดื่มกาแฟที่ถูกต้องให้ได้ประโยชน์ และไม่เกิดโทษมาฝากกันค่ะ ดื่มกาแฟให้เหมาะสมกับน้ำหนักตัว เพราะถ้าร่างกายได้รับคาเฟอีนมากเกินไป อาจส่งผลแตกต่างกันไปในแต่ละคน จึงควรดื่มกาแฟในปริมาณที่เหมาะสมในแต่ละวัน ซึ่งปริมาณที่เหมาะสมสำหรับการดื่มกาแฟก็คือ คาเฟอีน สองจุดห้า มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม เช่น หากมีน้ำหนักตัว แปดสิบ กิโลกรัม ปริมาณคาเฟอีนที่ได้รับไม่ควรเกิน สองร้อย มิลลิกรัม โดยค่าเฉลี่ยของคาเฟอีนในกาแฟ หนึ่ง แก้ว จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า มิลลิกรัม ดังนั้นจึงไม่ควรดื่มเกินวันละ สอง แก้วค่ะ เลี่ยงดื่มกาแฟหลังเที่ยง เพราะการดื่มกาแฟช่วงหลังเที่ยงเป็นต้นไป อาจส่งผลกระทบต่อคุณภาพการนอนหลับที่ดี กาแฟอาจมีส่วนเพิ่มประสิทธิภาพในการออกกำลังกาย มีงานวิจัยเผยว่า คาเฟอีนมีส่วนในการชะลอความเมื่อยล้าลง รวมถึงเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้กล้ามเนื้อ ซึ่งหากต้องการให้กาแฟช่วยพัฒนาการออกกำลังกาย ควรดื่มกาแฟก่อนออกกำลังกายอย่างน้อย สามสิบถึงหกสิบ นาทีค่ะ ไม่ควรดื่มกาแฟเร็วเกินไป คาเฟอีนในกาแฟมีส่วนกระตุ้นฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่มักจะหลั่งออกมาเวลาที่เครียด เพราะฮอร์โมนตัวนี้สัมพันธ์กับความดันโลหิตและระบบภูมิคุ้มกัน ดังนั้นหากดื่มกาแฟเร็วเกินไป อาจทำให้ฮอร์โมนคอร์ติซอลไม่สมดุล ส่งผลกระทบต่อการนอนหลับและความเครียดที่มากขึ้นอีกด้วยค่ะ ไม่ควรใส่น้ำตาลและครีมเทียมในกาแฟ น้ำตาลจะทำให้ได้รับฟรุกโตสมากเกินไป ซึ่งอาจนำไปสู่โรคอ้วนหรือเบาหวาน ครีมเทียมเป็นไขมันทรานกินมากสะสมในหลอดเลือด นำไปสู่เส้นเลือดตีบตันแตก กินอาหารที่มีแคลเซียมให้มากขึ้น เพื่อทดแทนแคลเซียมที่ต้องสูญเสียไปกับการปัสสาวะ อีกทั้งยังลดความเสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุน ทานผลไม้สม่ำเสมอ เพราะในกระบวนการคั่วเมล็ดกาแฟจะมีอนุมูลอิสระเกิดขึ้นค่ะ ดังนั้น วิตามินซี อี และเบต้าแคโรทีนในผักผลไม้ พวกนี้จะช่วยกำจัดอนุมูลอิสระในร่างกายค่ะ กาแฟอาจไม่เหมาะสำหรับผู้อยู่ในภาวะวิตกกังวล คาเฟอีนในกาแฟจะออกฤทธิ์ได้นานประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมง แต่อย่างไรก็ตาม หลังจาก ห้า ชั่วโมงไปแล้ว ก็ยังคงมีปริมาณคาเฟอีนอีกครึ่งที่ตกค้างอยู่ในร่างกาย ซึ่งมีความสัมพันธ์กับการหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอล และอาจมีผลต่อความเครียดของคุณได้ ดังนั้น หากคุณกำลังอยู่ในภาวะวิตกกังวล หรือเป็นโรควิตกกังวล แนะนำไปดื่มชาเขียวแทนค่ะ ติดตามเอินเวย์การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยให้คุณมีสุขภาพที่สมดุลแข็งแรงได้ทุกวันค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า